ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับ ก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ สามารถสแกน QR Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ เข้ามาสั่งซื้อในไลน์หรือมาพูดคุยในไลน์เพิ่มเติมได้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับก็มีมีดเหน็บหลังตรงนะครับ2เล่มนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ2เล่มนี้ยังว่างอยู่นะครับ ยังว่างยังโสดอยู่นะครับ มีดเหน็บหลังตรง 11 นิ้วของเราตัวนี้นะครับ ก็เป็นสินค้าขายดีนะครับ สินค้าขายดีนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ครับทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ รัดให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ แสงอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยามเย็นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับเล่มที่1นะครับ มี2เล่มนะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ2รอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ คมกริบนะครับ เป็นในส่วนของตัวเหล็กผานรถไถนะครับ เซาะร่องนะครับ แล้วก็ตีลายสวยงามนะครับ ครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่เล่มที่1นะครับ อันนี้เป็นเล่มที่2นะครับ ไม้พยุงนะครับ เหมือนกันนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ สินค้าขายดีนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานหนักได้นะครับ มาชมด้านในนะครับ นะครับ เท่ากันนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ 11 นิ้วนะครับ หน้ากว้าง 2 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ เซาะร่องแล้วก็ตีลายนะครับ สวยงามนะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ ทุกรูขุมขนนะครับ ครับ สองเล่มนี้ยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ